ตามล่าหามอยเจอร์ในเซเว่น EP 2 มาแล้วครับ ก่อนอื่นมาดูเนื้อกันก่อนเลยครับ 2 ตัวแรกเนี่ยเขาจะขึ้นเนื้อด้วยเจลนะฮะใสๆแบบนี้ส่วน 2 ตัวหลังเนี่ยก็จะเป็นเนื้อโลชั่นธรรมดานะมีความขาวทึบนะครับผม คุณสมบัติต่อไปก็คือค่า pH นะครับหรือความเป็นกรดและด่างนะครับผิวของคนเรานะมีค่าความเป็นกรดด่างอยู่ที่ 5.5 นะครับแต่ในกรณีของมอยเจอไรเซอร์นะอย่าซีเรียสมากนะถ้าอยู่ในช่วง 5-7 เนี่ยพี่ฝุ่งถือว่าโอเคนะซึ่งทั้ง 4 ตัวเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะตัวแรก 5.5 นะตัวที่ 2 5 นะครับตัวที่ 3 ได้ 6.2 และตัวที่ 4 ก็ได้ประมาณ 5.05 นะครับ
เรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยยังไงก็ต้องทดสอบนะครับเดี๋ยวผม mark จุดให้ดูนะครับ เวลาทาเนี่ยก็ นิดเดียวพอนะ แห้งแล้วนะครับนี่ดูเดี๋ยวเราก็จะมาวัดความชุ่มชื้นกันเลยนะเริ่มจากเบอร์ 1 ก่อนนะครับ3 2 1ไปกันเลย ก็นะฮะ balance ดีนะไม่ได้แย่นะ84 42นะฮะก็เป็นเรื่องของน้ำมันภายนอกนะตรงนี้เห็นไหม ไวนิลไดเมทิโคนน้ำมันซิลิโคนตรงนี้ก็ยังคงเหลืออยู่ดีเลยนะฮะ แล้วก็เคลือบผิวมีความรู้สึกมีเหมือนแผ่นเคลือบอยู่นะฮะความชุ่มชื้นน้ำเนี่ยก็น่าจะได้จากไฮยานะฮะที่ประมาณ84แล้วไปดูตัวที่2กันบ้างนะฮะ ไปกันครับ ตัวนี้นะฮะ ก็พอๆกันจริงๆ86 47นะฮะความรู้สึกของผมตอนนี้เนี่ย แทบจะไม่รู้สึกว่ามันจะมีอะไรซึมอยู่ตรงเคลือบอยู่ตรงนี้นะมันจะเหนียวน้อยกว่าเบอร์ 1นิดหนึ่งนะ เดี๋ยวดูเบอร์ 3เบอร์ 4กันบ้าง เบอร์ 3เนี่ย จะเห็นได้ว่านะ สัดส่วนของน้ำมันเนี่ยมันจะเอียงไปทางน้ำมันจริงๆก็ดูจากเนื้อมันน้ำมันมันก็ค่อนข้างจะใส่มาเยอะเหมือนกันนะ89เนี่ยหาร2ได้ประมาณ45นะจริงๆก็อยากได้น้ำมันน้อยกันนิดนึงนะแต่ว่าสำหรับคนหน้าแห้งๆหน่อยนะก็ ดีอยู่เหมือนกันนะฮะต่อไปเลย นี่ ตัวนี้นะครับก็นะ น้ำมันอาจจะน้อยที่สุดนะฮะ82 27นะฮะจะไม่ค่อยมีน้ำมันเลยนะฮะใครที่แบบกลัวมันนะจริงๆจับดูโอ้โห แทบไม่รู้สึกถึงความมันเลยนะก็ตัวนี้ก็อาจจะดีก็ได้นะฮะตัวเนี้ย
เรื่องสุดท้ายนะครับก็เรื่องราคานะฮะอันนี้ก็เป็นสลิปจากเซเว่นนะครับตัวไหนราคาเท่าไหร่ก็ดูกันเองได้เลยนะครับ